ใครที่อยากจะรวยตอนนี้จะบอกแบบให้นำไปใช้และนำไปทำเลยนะครับ ตัวอาจารย์เองเนี่ยอาจารย์บอกคุณก่อนว่าการที่เราเคยเจอสุภาษิตคติสอนใจอะไรบางอย่างเนี่ยเช่นความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากการที่หลายๆคนเนี่ยไม่ take action ครับพูดง่ายๆก็คือถ้าอยากจะได้ผลลัพธ์ดีๆอะไรบางอย่างคุณก็จะต้องก่อกรรมดีๆนี่ต้องก่อกรรมรวยๆนะครับก่อกรรมดีๆคุณก็จะได้ผลลัพธ์ที่ตามมานั่นเองส่วนคนที่ไม่ลงมือทำเนี่ยเป็นคนที่คิดเยอะคิดเยอะมากนะครับว่าเออมันจะได้ผลไหมมันจะคุ้มค่าไหมจะทำดีหรือไม่ทำดียังลังเลอยู่เลยอะไรก็แล้วแต่วันนี้อาจารย์จะมาบอกคุณว่าสิ่งที่อาจารย์บอกคุณนั้นน่ะจะดีมากนะถ้าคุณจะไม่ต้องไปคิดอะไรกับมันมากแล้วนำไปลงมือทำคุณถึงจะได้ผลลัพธ์อย่างที่อาจารย์ได้อย่างแน่นอนลองคิดถึงคนที่มีความรู้ท่วมหัวเนี่ยลองลองนึกภาพดูแล้วเอาตัวไม่รอดแปลว่าอะไรก็แปลว่าไม่ลงมือทำนั่นเองมัวแต่เก็บข้อมูลนะเก็บ information นะเก็บ Data ไปเรื่อยๆนะครับแต่ไม่ทำสักทีนะครับวันนี้นะครับมีลูกศิษย์อาจารย์คนนึงนะครับเขานะครับเกิดมานะครับไม่เคยคิดจะเทรดเลยนะครับไม่เคยคิดจะเทรดเลยนะฟังอาจารย์วันชัยอาจารย์นี่จอมเทรดอยู่เรื่อยๆนะครับวันนี้ลงมือ action เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับเทรดครั้งแรกในชีวิตบ้าคลั่งมากสิริกำไรรวมไปนะครับแหมมือใหม่นะครับเก๋ามาก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทครับนี่ต้องปรบมือ จริงๆนะลูกศิษย์อาจารย์วันนี้นะครับอยู่ดีๆนะครับไม่รู้นะครับอะไรลงครับองค์ลงครับเกิดเอาแล้วว่าวันนี้ข้าจะเทรดวันแรกในชีวิตเลยแม้เข้าไปเทรดนะซื้อๆขายนะครับไม่รู้เทรดไปกี่รอบนะครับอาจารย์ตกใจมากเพราะว่าแค่เทรดวันแรกนะครับซื้อไปประมาณซื้อหลายครั้งนะครับซื้อไปประมาณแปดล้านแล้วขายทิ้งไปประมาณแปดล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกว่าบาทสิริรวมกำไรมาหนึ่งแสนหนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกี่ร้อยไม่ทราบอันนี้ก็ดีใจด้วยนะครับเขาตัดสินใจคราวนี้กี่คนในที่นี้ที่อยากจะรวยทุกคนตั้งใจฟังนะทุกคนคุณฟังอาจารย์พูดแล้วคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นไม่สำคัญแต่จะดีถ้าคุณจะเชื่อไปก่อนจะดีมากถ้าคุณจะเชื่อไปก่อนเพราะอาจารย์พูดจากประสบการณ์นะครับไม่ได้แบบนั่งเทียนพูดสองเคล็ดลับที่ทำให้คุณรวยโคตรรวยอย่างง่ายๆสมัยก่อนเนี่ยอาจารย์สอนกฎแรงดึงดูดเนี่ยอาจารย์ก็จะบอกคุณว่าเออมันขอบคุณจริงไหมมันสำนึกคุณแสดงความกตัญญูออกมานะวันหนึ่งพูดขอบคุณไปเลยนะหนึ่งร้อยครั้งห้าร้อยครั้งพันครั้งขอบคุณไปเรื่อยๆนะซาบซึ้งตื้นตันนะเออะไรขอบคุณเข้าไปขอบคุณเข้าไปวิธีนี้ดีมากนะดีมากแต่เชยแล้วเพราะอะไรเพราะว่าคนทั้งโลกใบนี้ครูกฎแรงดึงดูดอาจารย์กฎแรงดึงดูดเมืองนอกเมืองไทยพูดเหมือนกันเป๊ะขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณมันดีไหมมันดีแต่ว่ามันมีสิ่งที่ดีกว่านั้นอีกคุณอาจจะนึกไม่ถึงอาจารย์จะพูดเรื่องตัวคุณกับเทวดาเรื่องที่หนึ่งก่อนเลยคุณลองนึกภาพตามอาจารย์ไปนะในวินาทีนี้มีสิ่งมีชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่าเทวดาในวินาทีเนี้ยในขณะที่อาจารย์กำลังพูดบนอินเทอร์เน็ตบน Facebook และในวินาทีเดียวกันก็มีเทวดาเหาะไปเหาะมาทำหน้าที่ของเขาใช้ชีวิตของเขาซึ่งเทวดาชั้นแรกที่ติดกับแดนมนุษย์เลยเนี่ยชีวิตของพวกเขาเนี่ยคล้ายๆกับเรามากเพียงแต่ว่าเขาเองนั้นเขามี nature มีธรรมชาติที่แตกต่างจากเราเนี่ยพอสมควรกล่าวคือมีเทวดาที่แบบเป็นพวกมิจฉาทิฏฐิกับมีเทวดาเป็นที่เป็นกลุ่มที่มีความคิดอ่านแบบสัมมาทิฏฐิเพราะเทวดาเนี่ยก็เหมือนกันนะเทวดาเนี่ยวันๆนั้นต้องคิดอ่านว่าเทวดาเนี่ยจะ action อะไรบ้างฟังดีๆนะเทวดาเนี่ยจะเสวยสุขอย่างเดียวแล้วไม่ทำอะไรเลยไปเรื่อยๆบอกจริงๆเดี๋ยวหมดเวลาก็ตายเทวดาก็เลยอ้าวคุณเล่นไม่ทำอะไรเลยไม่ action อะไรเลยนะวันๆหนึ่งนะเสวยความสุขไปเรื่อยๆเดี๋ยวหมดเวลาเขาก็ตายเทวดากลุ่มที่เจ๋งกว่าเก่งกว่าเนี่ยเป็นกลุ่มที่ชอบ action คนกลุ่มเนี้ยก็จะแบบว่าอยากจะทำบุญอยากจะทำกุศลแต่วิธีหนึ่งในที่เขาจะทำบุญและทำกุศลได้ด้วยตัวเขาเนี่ยวิธีหนึ่งเนี่ยก็คือเวลาที่มนุษย์ในโลกเนี้ยมนุษย์มนุษย์เนี่ยตัวคุณด้วยเวลาที่คุณเพียรทำความดีเช่นคุณรักรักษาศีลห้าคุณให้ทานคุณไปทำถวายสังฆทานคุณสวดมนต์คุณนั่งสมาธิคุณทำบุญบริจาคหรือว่าคุณช่วยสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยากเล็กๆน้อยๆเนี่ยคุณทราบไหมว่าเวลาที่คุณเรียกเทวดาอัญเชิญเทวดาว่าเนี่ยผมดิฉันเนี่ยวันนี้เนี่ยขอรับศีลห้านะขอเชิญเทวดาเนี่ยนะมาเนี่ยมามาอนุโมทนาเวลาที่เทวดาเนี่ยถูกคุณเรียกชื่ออัญเชิญบอกว่าช่วยมาอนุโมทนาที่เรากำลังจะทำความดีกันหน่อยเนี่ยเทวดาจะได้บุญได้กุศลและออร่าของเขาจะสว่างสว่างฤทธิ์เดชจะมากขึ้นถัดไปก็คือคุณจะต้องรู้ว่าการที่คุณและเทวดาเนี่ยอาจจะทั้งเคยรู้จักกันมาก่อนและไม่เคยรู้จักกันมาก่อนคือเคยเกิดร่วมชาติกันมาเนี่ยไม่รู้กี่ชาตินะแล้วก็ตายจากกันไปแล้วตอนนี้พอตายจากกันไปเทวดาบางองค์ก็เป็นเทวดาอยู่แต่คุณเป็นมนุษย์สายสัมพันธ์นี้ความอาลัยอาวรณ์นะความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงเนี่ยยังมีอยู่เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณอยากจะใช้เทคนิคในการที่คุณจะทำให้เทวดาเนี่ยให้ลาภคุณเข้าฝันคุณดลใจคุณแม้กระทั่งให้เลขคุณไปแทงหวยด้วยซ้ำอันดับที่หนึ่งเลยก็คือคุณจะต้องสร้างไมตรีจิตกับเทวดาก่อนคุณต้อง action ด้วยการทำบางอย่างคราวนี้ action ที่คุณจะต้องทำแน่ๆที่อาจารย์จะบอกคุณไปเลยนะให้เชื่อไปเลยก็คือหนึ่งต่อไปนี้ทั้งสามร้อยหกสิบเจ็ดคนตื่นเช้าขึ้นมาคุณเข้าไป search ใน YouTube นะบทสวดมนต์ที่ชื่อว่านะกรณียะ เมตตาสูตรหรือเมตตาปริตรที่พระสวดคุณเปิดบทสวดมนต์ที่พระสวดมนต์แบบนี้ก่อนพอคุณเตรียมจะเปิดปั๊บคุณเริ่มท่องนะตั้งนะโมสามจบทุกคนต้องตั้งนะโมได้นะใครตั้งนะโมไม่ได้นี่ถือว่าแปลกคุณตั้งนะโมสามจบก่อนแล้วคุณก็เริ่มอธิษฐานจิตเชิญเทวดาว่าเนี่ยผมกำลังจะเปิดพระสวดมนต์นะกริยานีกรณียะเมตตาสูตรหรือเมตตาปริตรแล้วนะขอเชิญเทวดามาฟังคุณทราบไหมว่าคุณเชิญเทวดามาฟังเทวดาจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณน่ะมีน้ำใจไมตรีคุณมีไมตรีจิตเทวดาก็จะมาฟังพระสวดมนต์ทันใดนั้นเองนะครับเทวดาก็พอได้ฟังปั๊บนะครับอย่างที่บอกไงมันเป็นการ action คุณเรียกเทวดามาฟังเท่ากับว่าคุณกำลังจะนะครับทำให้เทวดาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้บุญได้กุศลเทวดาก็จะเริ่มรักคุณเมตตาคุณถึงตรงนี้เนี่ยคุณจะพบว่าคุณจะเริ่มนะเริ่มมีความเชื่อมั่นลึกมากกล่าวคือคุณอาจจะเข้าใจผิดว่าเทวดาประจำกายเนี่ยมีแค่องค์เดียวจริงๆแล้วไม่ใช่เทวดาเนี่ยมีทุกหนทุกแห่งเลยตั้งแต่นอกบ้านคุณนะรุกขเทวดาเนี่ยอยู่ตามต้นไม้แล้วก็เทวดาที่เป็นศาลเจ้าที่เจ้าทางเจ้าพระภูมิเทวดาที่สูงไปบนท้องฟ้าบินไปเหาะไปเหาะมาเทวดาที่ทำหน้าที่รักษาดูแลพระพุทธรูปเทวดาที่ดูแลนะศาสนสถานพวกนี้คุณไปไหนคุณเจอเทวดาหมดเพราะฉะนั้นยิ่งเวลาที่คุณเออวันเนี้ยคุณกำลังจะนะขอรับศีลเข้ามาคุณจะต้องบอกเทวดาเลยว่าเนี่ยเทวดาแถวแถวนี้ทั้งหมดเลยนะตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งยันชั้นที่หกเลยทั้งหมดเลยวันเนี้ยกำลังจะขอนะรับศีลห้าเข้ามาให้เทวดามาอนุโมทนาบุญกุศลที่คุณจะทำเวลาคุณสวดมนต์คุณก็บอกว่าคุณจะสวดมนต์นะอธิษฐานจิตเรียกเทวดามาฟังคุณสวดมนต์หรือมาฟังมาสวดมนต์ด้วยกันคุณนั่งหลับตานะพุทโธทำอะไรก็แล้วแต่เรียกเทวดามารับทราบคราวนี้เวลาที่คุณไปถวายสังฆทานคุณอย่ามัวแต่คิดว่าเออจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวรคุณมักจะคิดแบบนี้ใช่ไหมอย่าพึ่งเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเอาไว้ต่อแถวก่อนอุทิศบุญกุศลเนี่ยแผ่เมตตาแผ่บุญกุศลเนี่ยให้เทวดาก่อนให้เทวดาก่อนเลยเพื่ออะไรมันสำคัญมากนะครับที่จะทำให้ออร่าเทวดานั้นสว่างไสวเรืองรองนะครับแล้วก็เทวดาก็จะผ่องใสมากมีบุญมีฤทธิ์เทวดาก็จะเกิดความผูกพันนะครับกับคุณแล้วก็จะช่วยคุณคราวนี้อาจารย์จะอธิบายให้ฟังอีกนิดหนึ่งว่าเวลาเทวดามาช่วยคุณถ้าช่วยคุณแล้วไม่ไม่ไม่เกินกรรมนะจะช่วยได้ถ้าเกินกรรมช่วยไม่ได้ก็จะไม่ช่วยแต่ว่าอธิบายให้ฟังก่อนว่าช่วยแล้วไม่เกินกรรมกับช่วยแล้วเกินกรรมเนี่ยเป็นยังไงเปรียบเทียบอาจารย์เดินไปที่ตลาดเจอปลาอยู่ในกระบะขายปลานะสักห้าสิบตัวอาจารย์คิดจะซื้อปลาไปปล่อยแม่น้ำสองตัวอาจารย์จะช่วยใช่ไหมครับอาจารย์ก็เลยบอกว่าเอาปลาตัวนี้กับตัวนี้แม่ค้าหยิบปลาสองตัวขึ้นมาไอ้เจ้าปลาสองตัวเนี้ยที่อาจารย์ไปซื้อมันเรียกว่าอาจารย์ไปช่วยมันเนี่ยแล้วแล้วไม่ไม่เกินกรรมของมันมันก็เลยถูกเป็นปลาที่ถูกเลือกส่วนไอ้ปลาที่เหลือที่ไม่ถูกเลือกเนี่ยนะอาจารย์ไปช่วยมันไม่ได้เพราะมันเกินกรรมของมันเดี๋ยวมันก็ถูกฆ่าตายอันนี้ก็แปลว่าเราเนี่ยไปช่วยเนี่ยช่วยตัวไหนก็แล้วแต่ต้องไม่เกินกรรมของมันแล้วจะช่วยได้ไอ้ตัวที่เกินกรรมของมัน เราแปลกมากเราไม่เลือกมันมันไม่ถูกหยิบขึ้นมาเอาไปปล่อยมันอยู่ในกระบะนั้นต่อไปแล้วมันก็ถูกคนอื่นนะครับอาจจะฆ่ามันเหมือนกันถ้าเกิดคุณอธิษฐานขอเนี่ยนะขอเงินขอทองขอโชคลาภขอโภคทรัพย์อะไรพวกนี้ถ้าไม่เหนือบากกว่าแรงเนี่ยเทวดาช่วยอยู่แล้วเพราะอะไรช่วยแล้วเขาได้ action เขาได้ทำบุญคราวนี้ในทำนองเดียวกันเนี่ยเราเนี่ยนะต้องรู้ว่ามีเทวดาอันธพาลพวกเทวดานิสัยไม่ดีแล้วเราเคยทะเลาะกับพวกเขามาก่อนอาจจะอดีตชาติไหนไม่รู้เขาไม่ชอบเราอยู่แล้วฉะนั้นคุณจะต้องพยายามนะที่จะผูกมิตรกับเทวดาที่ไม่ใช่แค่เป็นเทวดาธรรมดาแต่ดันเป็นเจ้ากรรมนายเวรคุณด้วยคุณจึงจะต้องพยายามขอโทษถวายนะครับขอแผ่แผ่บุญแผ่กุศลอุทิศบุญกุศลเนี่ยให้เทวดาเยอะๆบ่อยๆพูดง่ายๆก็คือหลายครั้งหรือคุณพิมพ์คำว่าชุมนุมเทวดาคุณก็เจอบทสวดมนต์ชุมนุมเทวดาบทสวดมนต์นั่นแหละเรียกเทวดามาเต็มเลยมาฟังบทสวดมนต์หน่อยเทวดาก็จะชอบคุณเทวดาที่เกลียดคุณเนี่ยก็จะเริ่มมาชอบคุณใจอ่อนลงเมตตาคุณพูดง่ายๆคุณมีไมตรีกับเขาเขาก็มีไมตรีกับคุณเพราะว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใกล้เรามากพระอาจารย์อยากจะบอกคุณว่าเราอ่ะเคยทำความดีไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแต่เราไม่เรียกเทวดามาอนุโมทนาบุญที่เราทำเราไปวัดเราก็ไม่บอกเทวดาว่าเนี่ยผมจะไปวัดแล้วนะผมจะไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารเราไปโรงพยาบาลไปบริจาคเงินอะไรเราก็ไม่เรียกเทวดามารับรู้คือเราพลาดมากเลยนะแล้วเทวดาเนี่ยเขาก็ต้องมีหน้าที่ทำความดีซึ่งแน่นอนว่าเขาก็จะทำกับคนที่เขามีความผูกพันเกี่ยวข้องและพอเราเรียกเขาเนี่ยเราเรียกเทวดามาเรื่อยๆสรุปแล้วคุณไม่ได้มีเทวดาประจำตัวคนเดียวคุณสามารถมีเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านองค์ได้มีไปเรื่อยๆคราวนี้ไอ้บทกรณียเมตตาสูตรหรือเมตตาปริตเนี่ยเรื่องราวเป็นอย่างนี้นะพระเจ้าเนี่ยบอกให้พระสงฆ์เนี่ยห้าร้อยรูปเนี่ยไปนั่งตามป่าตามใต้ต้นไม้เนี่ยเพื่อที่จะเข้าสู่วิปัสสนากรรมฐานที่แรกพอพระไปถึงใต้ต้นไม้โคนต้นไม้เนี่ยกระจายกระจายไปไปไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยห้าร้อยต้นเนี่ยกระจายกระจายกันไปลูกเทวดาทั้งหมดเลยเห็นพระมาอยู่ใต้ต้นไม้ก็บอกเอาเราอยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่าถ้าเราอยู่ต้นไม้เนี่ยเดี๋ยวยืนค่อมพระสงฆ์อยู่บาปพวกลูกเทวดาก็ย้ายจากต้นไม้ไปอยู่ตามท้องทุ่งหมดเลยแล้วก็เฝ้าแต่มองว่าพระมายึดต้นไม้ไปหมดเลยทีแรกก็มานะครับมาอนุโมทนาบุญว่าเออดีพระสงฆ์มาอยู่ใต้ต้นไม้แต่พอหลายคืนหลายคืนเข้าอ้าวกลายเป็นว่าทั้งพรรษานี้จะมาอยู่ใต้ต้นไม้ยาวนานหลายเดือนพวกลูกเทวดาก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยแย่แล้วบ้านถูกแย่งก็เลยแปลงเป็นผีมาหลอกหลอนพระทุกวันพระบอกว่าโอ้โหถูกกวนมากก็เลยบอกว่าเราคงจะอยู่แถวๆนี้ไม่ไหวละเราจะบำเพ็ญภาวนาแต่มีวิญญาณมีผีมาหลอกทุกวันจริงๆเป็นลูกเทวดาหมดเลยพระเลยอพยพกลับไปหาพระเจ้าหมดเลยบอกว่าถูกผีกวนพระเจ้าบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ผีเป็นลูกเทวดาที่สิงอยู่ตามต้นไม้นี่แหละไม่เป็นไรพวกเธอจงไปที่นั่นใหม่แล้วไปสวดมนต์บทกรณียเมตตาหรือเมตตาปริตแล้วพ พวกลูกเทวดาเนี่ยจะได้บุญมหาศาลเลยและเขาเนี่ยนะจะเกิดความรู้สึกว่าเขามีความสุขอย่างแบบแปลกประหลาดแล้วเขาจะไม่กวนอีกเลยก็เลยกลับไปเนี่ยนะคือไปอยู่เฉยไม่ได้แล้วต้องสวดมนต์บทนี้มนต์บทนี้เนี่ยจึงมีอานิสงส์ดังนี้นะครับหนึ่งเป็นที่รักอย่างยิ่งของเทวดาเทวดาใจอ่อนเมตตาคุณแล้วก็เป็นเป็นเพื่อนนะผู้ที่คอย support สนับสนุนคุณขออะไรก็แล้วแต่อยากจะถูกลอตเตอรี่อยากจะประสบความสำเร็จเรื่องการงานการเงินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็มักจะมาเข้าฝันดลใจหรือมาสร้างเรื่องที่เป็นปาฏิหาริย์เนี่ยเพื่อให้คุณได้รู้อะไรบางอย่างถัดไปก็คือเวลาที่คุณสวดมนต์บทนี้บ่อยๆเนี่ยขับรถไปที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยเจ้าภูมิเจ้าที่เนี่ยอาจจะเหาะมานั่งในรถคุณที่มองไม่เห็นเนี่ยตามไปส่งเลยปกป้องคุ้มครองแล้วยังไม่พอการฟังบทกรณียะเมตตาสูตรเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยตอนแก่เนี่ยไม่หลงตายกล่าวคือจิตท้ายๆเนี่ยจะไม่มีวันคิดเรื่องอกุศลจะคิดแต่เรื่องเออจำได้นะเคยทำความดีอะไรไว้ไม่ใช่ว่าดันไปจำได้ว่าเคยทำความชั่วอะไรไว้สรุปแล้วไม่ไปอบายไม่ไปนรกแน่นอนอาจารย์อยากจะบอกว่าฟังอาจารย์พูดต้อง action คือตอนเช้าตื่นมาเปิด YouTube บทสวดมนต์กรณียะเมตตาสูตรก่อนหรือเมตตาปริตก่อนพระท่านสวดไพเราะมากคุณจะฟังสักสามจบห้าจบเจ็ดจบเก้าจบก็ได้แต่ตอนที่คุณจะฟังช่วยอธิษฐานจิตเรียกชุมนุมเทวดามาฟังด้วยเทวดาเนี่ยก็จะเริ่มแบบชอบคุณมากๆเพราะเทวดาได้บุญก่อนนอนทุกครั้งคุณต้องสัญญาว่าคุณจะไม่ไปนอนคุณจะต้องเปิดกรณียะเมตตาสูตรฟังก่อนพอคุณฟังปั๊บคุณตัดสินใจว่าโอเคฉันจะเข้านอนแล้วพิสูจน์ว่าจะไม่มีการฝันร้ายเกิดขึ้นอีกเลยในคืนที่คุณฟังบทสวดมนต์นี้คุณจะหลับสบายหน้าตาผ่องใสอายุยืนนะคุณจะชนะและคุณจะได้รับพรการอธิษฐานจิตของคุณขอเงินขอทองซึ่งทุกคนอยากอยากจะรวยใช่ไหมได้หมดคราวนี้จิตใต้สำนึกคุณเนี่ยกำลังถูกถูกย้อมด้วยมนตราเสียงสวดมนต์ที่เป็นอานุภาพที่พระเจ้าเนี่ยสอนพระเจ้าสอนเลยว่าให้สวดบทนี้บทนี้เอาอยู่เพราะฉะนั้นพอจะเริ่มฟังบทนี้ในตอนเช้าเรียกเทวดามาฟังกลางคืนก่อนจะนอนฟังอีกเรียกเทวดามาฟังแล้วค่อยนอนดูผลลัพธ์นะซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้แต่เป็นไปแล้วสัปดาห์นี้มีการเทรดหุ้นอยู่สี่วันไม่ว่าวันไหนหุ้นขึ้นหรือหุ้นลงก็แล้วแต่ขอพูดภาษาแบบนักเลงหุ้นนะอาจารย์วันชัยกำไรเช็ดสุดๆทุกวันทุกวันสัปดาห์ที่แล้วหุ้นจะขึ้นจะลงไม่รู้แต่อาจารย์ซื้อตัวไหนตัวนั้นมันขึ้นกำไรเช็ดอาจารย์จะบอกแล้วมันสร้างความมั่นใจนะที่ข้างในลึกมากเลยว่าฉันไม่รู้หรอกว่าเพราะอะไรฉันรู้อย่างเดียวสิ่งที่ฉันทำวันนี้ฉันจะได้รับการ support การเกื้อหนุนจากเทวดาเทวดาจะดลใจฉันเองว่าซื้อตัวเนี้ยไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอกมันทำไมรู้ว่าไม่รู้อะซื้อแล้วเชื่อไหมโค้ชโน้ตเนี่ยสแกนหุ้นติดเจอหุ้นดีๆนะส่งมาให้อาจารย์นะสองตัวสามตัวสี่ตัวเนี่ยอาจารย์ไม่ซื้อทุกตัวนะสแกนมาหลายตัวแต่อาจารย์จิ้มไปอ่าตัวนี้แล้วกันไอตัวที่จิ้มเนี่ยขึ้นเช็ดเดี๋ยวคนโน้ตก็กลางคืนก็ส่งมาอีกอาจารย์หนูเจอสแกนหุ้นเจ๋งๆส่งมาให้อาจารย์แต่ใครเนี่ยจะไปมีไปมีเงินซื้อทุกตัวนึกออกปะอาจารย์ก็เออเว้ยมองมองดูปุ๊บอ่ะฉันตัดสินใจแล้วเอาตัวเนี้ยซื้อไปขึ้นเช็ดกำไรเช็ดกำไร ทุกทุกวันไม่มีวันหยุดนี่มันแปลว่าอะไรไม่กล้าพูดตัวเลขแต่เป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะวันนี้ลูกศิษย์อาจารย์ที่เข้าเดย์เทรดกำไร หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตัวเลขที่อาจารย์กำไรมากกว่านั้นเออมากกว่านั้นน่ะแต่แต่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยอาจารย์ก็คิดว่าแจ๋วนะแต่ว่าอาจารย์อยากจะบอกคุณว่าคุณอาจจะไม่ได้เล่นหุ้นคุณอาจจะทำอาชีพอื่นคุณอาจจะค้าขายคุณอาจจะทำอะไรก็ได้ไม่มีข้อยกเว้นเข้าใจไหมถ้าหากว่าคุณให้ทานและคุณเรียกเทวดามารับรู้มานะอนุโมทนาบุญกับคุณคุณรับศีลห้าเข้ามาคุณสวดมนต์หรือเปิดเสียงสวดมนต์ฟังดีๆนะการสวดเมตตาปริตรกับการฟังเมตตาปริตรคุณได้อานิสงส์มากแทบจะเซมเซมเลยเวลาคุณอ่านคุณก็อาจจะกระท่อนกระแท่นหน่อยและอาจารย์จะสอนคุณนะว่าเวลาฟังจาก YouTube พระสวดเนี่ยที่แรกๆอ่ะคุณฟังไปเคิมๆฟังไปเรื่อยๆนะแล้วถ้าเกิดว่าคุณมีคู่มือว่าเออคำบาลีอ่านตามไปคุณจะพบว่ามันอ่านง่ายขึ้นเรื่อยๆเพราะหูมันฟังทุกวันเนี่ยฟังจนชินจนเคิมสรุปแล้วอาจารย์อยากจะบอกว่าลองนึกถึงอย่างนี้นะตีต่างว่าคุณมีชีวิตอยู่ในตอนนี้แล้วในวินาทีเดียวกันมีเทวดาก็มีชีวิตของเขาอยู่ในอีกภพภูมิหนึ่งแต่ในวินาทีเนี้ยเรามีชีวิตเขามีชีวิตแล้วถ้าเกิดพวกเขายอมเหาะมาช่วยคุณเรื่อยๆแล้วเขาได้บุญด้วยในการที่เขาช่วยมนุษย์เพราะว่าเขามีสายใยผูกพันกับคุณเขาอาจจะเคยเป็นญาติกับคุณมาก่อนอาจจะเคยเป็นเพื่อนเป็นแฟนมาก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่คุณว่าความผูกพันเนี่ยสายใยเนี่ยบอนเนี่ยมันยังมีอยู่แล้วคุณคุณอนุโมทนาบุญคุณนะแผ่เมตตาแผ่บุญกุศลให้กับเขาเรื่อยๆเรากองทัพเทวดาให้ไปเรื่อยๆแต่อย่าลืมนะเวลาจบเนี่ยต้องจบแผ่เมตตาแผ่บุญกุศลเนี่ยไปให้กับพวกเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะเล่ากันว่าเวลามนุษย์เนี่ยเราแผ่บุญกุศลไปให้สรรพสัตว์เรื่อยๆเนี่ยคุณเชื่อไหมว่ามีบันทึกว่าสรรพสัตว์บางตัวที่ลำบากอยู่พอสามารถรับบุญและกุศลจากคุณเท่านั้นแหละครับสัตว์เหล่านั้นสามารถที่จะเอาบุญที่คุณส่งไปให้นะครับแล้วก็นะครับทำให้ตัวเองตายแล้วเกิดใหม่นะครับเราได้ภพภูมิดีกว่าเดิมทันทีก็มีคือสุดๆอ่ะนี่อาจารย์จะสอนคุณคุณมีแต่ได้ไม่มีเสียเพราะอะไรเพราะหนึ่งถ้าคุณเป็นคนที่คุณรับศีลห้าอยู่แล้วคุณให้ทานใส่บาตรพระอยู่แล้วคุณไปวัดถวายสังฆทานตามสมควรอยู่แล้วคุณบริจาคเงินตามสมควรอยู่แล้วหรือคุณนั่งสวดมนต์ของคุณอยู่แล้วยังไงคุณก็ทำอยู่แล้วพูดง่ายๆว่าใครบางคนทำมันอยู่แล้วนะนั่งหลับตาพุทโธภาวนาอยู่แล้วคำถามถ้าคุณเพิ่มอีกหนึ่งขั้นตอนคุณไม่ได้จ่ายเงินเพิ่มคุณแค่นะแค่อัญเชิญเทวดามารับรู้นะความเพียรการทำความดีของคุณแค่นี้แล้วเงินงอกโชคลาภมาถูกหวยถูกลอตเตอรี่เงินไหลเข้าซื้อหุ้นแล้วหุ้นขึ้นโชคดีดวงดีเนี่ยเอาไหมคุณไม่ได้จ่ายอะไรเพิ่มคุณทำอยู่แล้วเก็ตไหมพวกเรามักจะอย่างนี้ทำบุญนะทำความดีแต่ ไม่แทนที่จะเปิดโอกาสให้เทวดาเนี่ยเขามาอนุโมทนาบุญแล้วเขาจะได้บุญไปด้วยเรากลับไปปิดกั้นโอกาสของเขาเรากลับไม่เชิญเขาไม่เรียกเขาเนี่ยนั่นเองนี่แหละคือการที่เราพลาดคุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าคุณคุณพลาดมาทั้งหมดกี่ปีละแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนี้สิ่งที่คุณคุณปรารถนาสิ่งที่คุณอธิษฐานจิตขอเหมือนกับที่คุณบอกว่าขอเชื่อรับอะไรพวกนี้ตอนนี้มันจะสตรองมากมันจะสตรองมากและวิธีที่อาจารย์บอกคุณเนี่ยคืออัญเชิญเทวดามารับบุญรับกุศลความดีความเพียรที่คุณทำเนี่ยทุกวันทุกวันเนี่ยขอพูดตรงๆเลยนะมันดีกับการที่คุณกล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณไปทั้งวันมากมายนักกลายเป็นว่าเทคนิคการขอบคุณเป็นเทคนิคอนุบาลเด็กๆดีแต่เด็กๆแต่การ action นี้ซึ่งอาจารย์จะท้าทายคุณว่าถ้าไม่ฟังเสียงสวดมนต์บทเมตตาปริตรอย่าเข้านอนเด็ดขาดมันไม่นานเลยบางทีคุณอาจจะฟังสักห้านาทีเจ็ดนาทีเก้านาทีมันไม่ได้นานแล้วพอจิตใต้สำนึกคุณเนี่ยกระแสจิตของคุณคุณถูกย้อมไปด้วยเสียงสวดมนต์ที่มีคำแปลนะที่ชัดเจนมากเกี่ยวกับการเนี่ยเมตตาหมู่เหล่าของเทวดายังไงบทสวดมนต์นั้นมีคำแปลที่เกี่ยวกับเทวดาเต็มไปหมดซึ่งพระพุทธเจ้าสอนว่าเฮ้ยที่เทวดาก็มากวนเนี่ยเรารับมือได้กับการทำแบบนี้อาจารย์อยากจะท้าทายคุณว่าถ้ายังไม่ได้ฟังบทสวดมนต์บทเนี่ยเอาละคุณอาจจะไปแปรงฟันเรียบร้อยละคุณพร้อมมากละขออีกห้าทีได้ไหมให้หูของคุณได้ยินเสียงสวดมนต์อันนี้ก่อนสิ่งสุดท้ายที่คุณจะยอมปิดไฟแล้วล้มลงไปนอนก็คือขอให้คุณได้ยินเสียงสวดมนต์เข้าไปในสมองเข้าไปในจิตของคุณให้ได้แล้วค่อยนอนแล้วพิสูจน์ว่าคืนนั้นฝันอะไรพิสูจน์ไม่มีการฝันร้ายอีกต่อไปมีแต่จะมีการฝันที่เป็นเรื่องดลใจจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณอยากจะถูกหวยถูกเบอร์ถูกรางวัลเนี่ยคุณจะต้องขอจากเทวดาแต่คุณจะขอจากเทวดาได้ยังไงถ้าว่าคุณไม่เคยอัญเชิญให้เขามาฟังนะการสวดมนต์การรักษาศีลการบำเพ็ญภาวนาพุทโธของคุณเลยเทวดาก็บอกอ้าวเธอไม่เคยทำอะไรที่เกี่ยวกับฉันเลยแล้วแล้วฉันอยากจะช่วยเธอจะทำยังไงดีเธอไม่เชื่อเธอไม่เชิญฉันเลยนึกออกป่ะเราพลาดกันมากี่สิบปีแล้วกับเรื่องง่ายแค่นี้ตื่นเช้ามาฟังบทสวดมนต์นั้นก่อนนอนฟังบทสวดมนต์นั้นจำได้เมื่อไหร่นะทำความดีเมื่อไหร่ช่วยบอกเทวดาด้วยว่าเนี่ยกำลังจะทำนะกุศลอันนี้นะขอให้มาอนุโมทนาบุญรับบุญไปเลยแบ่งบุญไปเลยเหมือนกับคุณจุดคบไฟอ่ะแล้วคุณจุดคบอันที่สองอ่ะมันสว่างมากขึ้นแต่ไฟของคุณไม่ดับนี่คือสิ่งที่อาจารย์โคตรของโคตรเชื่ออาจารย์ไม่ได้คุยกับคุณมาเนี่ยกี่วันแล้วอาจารย์ทำทุกวันทุกคืนปกติแล้วดึกละนะภรรยาอาจารย์ชอบถามเฮีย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 ดูอะไรอยู่บอกฟังพระสวดมนต์อยู่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็เฮียดูอะไรอยู่บอกฟังพระสวดมนต์อยู่ <laughs> จริงๆเพราะอะไรคนรับศีลห้าเข้ามาแล้วเนี่ยพูดโกหกไม่ได้นะศีลขาดเข้าใจไหมศีลขาดมันจะทำให้ใจอ่ะนะหม่นหมองเกิดความเศร้าหมองขึ้นมาเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นหยุดคิดเยอะแต่ช่วยทำตามไปคุณจะไปค้าขายคุณจะไปซื้อหุ้นคุณจะซื้อแล้วถือคุณจะซื้อแล้วเทรดไม่ว่ากันคุณจะเล่นสั้นเล่นกลางเล่นยาวอะไรก็แล้วแต่แต่ภูมิเทวดาชั้นที่หนึ่งเนี่ยใกล้แค่นี้ที่ชื่อว่าอะไรนะมหาจาตุราชิกาสวรรค์ชั้นนี้ใกล้กับมนุษย์สุดๆเลยแล้วสวรรค์ชั้นนี้นะเทวดาที่มีกิเลสมีมิจฉาทิฏฐินี่เต็มไปหมดเทวดาที่แบบเฮ้ยมีจิตแบบเรานะโอ้ยอยากจะฟังธรรมะอยากจะทำความดีเทวดาอยู่ในชั้นเนี้ยเป็นจิตแบบเนี้ยเยอะแล้วเทวดาในชั้นนี้นะมหาจาตุราชิกาเนี่ยแบบคิดลบคิดไม่ดีนะอยากจะเบียดเบียนอยากจะแกล้งคนอื่นเลยเนี่ยอีกเพียบเพราะฉะนั้นเทวดาในชั้นนั้นน่ะตายแล้วลงนรกเยอะแต่เทวดาในชั้นเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดโอ้ยอยากจะฟังเสียงสวดมนต์จังเลยอยากจะมีโอกาสได้ฟังธรรมจังเลยถ้าคุณเชิญเข้ามานะพอเขาหมดอายุเนี่ยเขาได้มาเกิดเป็นมนุษย์หรือเขาขึ้นไปข้างบนต่อเขาดีเขาจึงเหมือนคนมากๆเลยก็คือในโลกนี้มีคนดีและคนไม่ดีในสวรรค์ชั้นที่หนึ่งนี้มีเทวดาดีและเทวดาไม่ดีเข้าใจเปล่าอย่างอย่างในมหาจาตุราชิกาเนี่ยมีครุฑมีนาคมียักษ์อย่างอย่างเราเคยเรียนเรื่องรามเกียรติ์ไหมยักษ์กุมภกันกุมภกันนี่เป็นน้องชายของทศกัณฐ์ปัจจุบันนี้ยักษ์กุมภกันเนี่ยเป็นลูกน้องของท้าวเวสสุวรรณซึ่งเป็นหัวหน้ายักษ์คุมยักษ์แต่อยู่บนสวรรค์มีวิมานลองคิดดูว่าท้าวเวสสุวรรณท้าวกูเวนเนี่ยหนึ่งในสี่จตุจตุโลกบาลเนี่ยเป็นท่านท้าวที่เมตตามากๆเรื่องของโภคทรัพย์เพราะฉะนั้นใครที่เห็นคนตั้งรูปบูชายักษ์ที่เป็นท้าวเวสสุวรรณเนี่ยบูชาแล้วรวยนะครับเขาบอกจริงๆเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าเทวดาชั้นแรกก็เหมือนคนคือคนเนี่ยมีทั้งแบบคนที่แบบว่าห่างไกลจากธรรมะหน้าตามองดูเป็นคนเหมือนกันหมดเลยแต่เรื่องพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ไม่กระดิกหูเลยไม่รู้เรื่องเลยไม่เอาเลยแต่เวลาไปดูใบจดสูติบัตรก็บอกว่าศาสนาพุทธแต่ไม่ได้มีความเลื่อมเลื่อมใสเลยไม่มีเลยวันวันหนึ่งเรื่องศีลห้าบอกรับไหมไม่รับละเมิดได้เพราะอะไรเพราะไม่รับศีลห้าอยู่แล้วไปวัดไหมไม่ไปอย่างอาจารย์นี่อาจารย์จะบอกคุณนะสิบโมงเช้าจนถึงเที่ยงครึ่งนะเวลาเทศหุ้นเที่ยงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งเวลาไปวัดเวลาไปวัดเดี๋ยวค่อยกลับมาเทศต่อแต่ไปไปกราบหลวงพ่อไปไหว้พระพุทธรูปไปนั่งสมาธิไปสวดมนต์ก่อนนี่คือสิ่งที่อาจารย์บอกคุณเลยว่าจิตนั้นเกิดการเชื่อมต่อเกิดการเกาะเกี่ยวอยู่กับสิ่งที่เป็นเสียงสวดมนต์ซึ่งเสียงสวดมนต์จริงๆก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละเพียงแต่เราฟังไม่รู้เรื่องเป็นภาษาบาลีอันนี้ซูเปอร์แนะนำถ้าคุณกลัวว่าเมตตาปริตเนี่ยจะยาวเกินไปนะคุณสามารถสวดแบบหัวใจของเมตตาปริตสั้นๆได้สั้นๆคือเมตตัญจะสัพพโลกัสสมังมานะอันนี้เป็นนิดเดียวนะแต่ถ้าเกิดคุณได้ฟังฉบับเต็มเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะแทรกอยู่มันจะแทรกอยู่ถ้าคุณต้องการหัวใจของเมตตาปริตก็คือเมตตัญจะสัพพโลกัสสมังมานะแค่นี้เลยขึ้นให้แล้ว แต่ทำไมเราต้องมาท่องแค่สั้นๆล่ะทำไมเราไม่เปิดพระสวดมนต์บทเมตตาปาริตอันนี้จริงๆศึกชุมนุมเจ้ายุทธจักรเปลี่ยนเป็นศึกชุมนุมเทวดาคุณคุณรู้ไหมเทวดาเนี่ยประจำตัวคุณไม่ได้มีหนึ่งองค์มีเท่าไหร่ก็ได้แล้วเทวดาไม่ได้มีหน้าที่นะครับเดินตามคุณเป็นเงาตามตัวนะครับเทวดานี่มีหน้าที่เยอะแยะเลยแต่เมื่อไหร่คุณลำบากลำบนหรือคุณขออะไรนะครับเดี๋ยวเหาะมาช่วยก่อนเพราะอะไรมีสายใยแห่งความสัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นอธิษฐานขออะไรไปเรื่อยแต่ว่าคุณส่งบุญไปเรื่อยๆเทวดาโอ้โหรัศมีกายเปล่งปลั่งอลังการมากนะครับบุญญาฤทธิ์มาเพราะเทวดามีบุญญาฤทธิ์เยอะๆนะครับฤทธิ์เดชมาเต็มเลยคราวนี้จัดให้คุณได้เพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องการบอกว่าอาจารย์ทำอะไรแล้วอยากให้คุณลองทำมัน action อย่าไปเป็นแบบโอ้โหแบบมีความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดเพราะอะไรรู้ป่ะคิดอยู่นั่นแหละไม่ลงมือทำฉะนั้นลงมือทำอะไรเปิดบทสวดมนต์ตอนเช้าฟังเลยอัญเชิญเทวดามาฟังอธิษฐานจิตขอเชิญเทวดา มาฟังกลางคืนก่อนนอนฟังเสียงสวดมนต์บทเดิมอัญเชิญเทวดามาฟังแล้วค่อยเข้านอนระหว่างวันถ้าคุณมีการรับศีลห้าคุณมีการสวดมนต์เพิ่มเติมคุณไปวัดถวายสังฆทานคุณใส่ใส่บาตรคุณบริจาคเงินอะไรก็แล้วแต่เรียกอัญเชิญเทวดามารับรู้การทำความดีของคุณแล้วให้ท่านอนุโมทนาบุญกับคุณเขาจะได้บุญที่คุณทำด้วยนั่นแหละคือสิ่งที่จะต้องทำเพิ่ม action และนะครับ เดี๋ยวความสำเร็จมันจะเป็นสิ่งที่เราพูดแบบภาษาไทยๆเลยว่าหมูหมูหมูในอวยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นนักลงทุนคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์คุณจะเป็นคนที่ทำงานประจำกินเงินในบริษัทหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณอยากจะได้สิ่งที่เอ้ยมันเป็นอะไรที่มันเป็นปาฏิหาริย์เนี่ยชาตินี้เกิดมาขอมีปาฏิหาริย์เนี่ยเขาสักครั้งได้ไหมฟังอีกครั้งนะคุณลองนึกถึงเวลาที่คุณได้ยินเรื่องราวชาวบ้านเนี่ยเฮ้ยเขาถูกลอตเตอรี่หกล้านสิบสองล้านเนี่ยโอกาสที่จะเป็นมากขึ้นก็คือคุณทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเป็นบุญเป็นกุศลเนี่ยแล้วคุณอัญเชิญเทวดามามารับบุญไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะแล้วคุณตั้งจิตอธิษฐานสิว่าถ้ามันเป็นไปได้ไม่เหนือบ่ากว่าแรงเนี่ยก็ขอให้เหล่าเหล่าเทพท้ายเทวาทั้งหมดได้โปรดนะมานะมาแสดงนะปาฏิหาริย์ให้เราเนี่ยถูกรางวัลใหญ่กับเขาบ้างลองสิครับคุณอย่าลืมนะหกล้านก็ไม่น้อยนะหกล้านนี่ไม่น้อยนะอาจารย์เทรดแทบตายนะกว่าจะได้กำไรหกล้านเนี่ยคุณโดนใบเดียวหกล้านดีเปล่าฉะนั้นอย่าแค่อย่างนี้นะโอ้ยอยากถูกลอตเตอรี่แค่นั้นไม่ work เวลาที่คุณเจอใครอ่ะบอกว่าอย่าไปซื้อลอตเตอรี่เด็ดขาดเลยมันโง่อาจารย์ขอเถียงว่าจริงอยู่ว่าตามสถิติจะถูกเลขหกตัวเนี่ยมันยากมากไม่เถียงอาจารย์ไม่เถียงแต่อยากจะบอกว่าแต่ถ้าอัญเชิญเทวดามาช่วยซื้อเลขมันถูกมันเป็นวิธีที่ดีกว่าเดิมเยอะเพราะฉะนั้นหนึ่งใบสองใบยังไงอาจารย์ก็ต้องซื้อเพราะอะไรเพราะในเมื่ออาจารย์เรียกเทวดามาฟังเสียงสวดมนต์นะมาฟังธรรมะของพระพุทธเจ้ามานั่นโน่นนี่อยู่เรื่อยๆเรื่องอะไรอาจารย์จะไม่ขอพรจากเทวดาว่าช่วยให้พรหน่อยโอเคไหมคราวนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องกล่าวลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับก็ขอทุกคนเต็มไปด้วยโภคทรัพย์ความเชื่อมั่นนะครับความเชื่อสุดใจขอให้พลังของกองทัพเทวดามาช่วยคุณโคตรรวยทุกๆวัน รวยจนคุณงงไปหมดเลยว่าทำไมมันดีอย่างนี้ ก็ keep smiling นะครับ I love you นะครับ ขอลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ